เจริญพร การประพฤติตามธรรมคือการประพฤติตามธรรมที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ ฝึกฝนอบรมตนให้มีคุณธรรมสูงขึ้นประณีตขึ้นตามลำดับ ได้แก่การปฏิบัติตามหลักกุศลกรรมบท คือเว้นจากการฆ่าการเบียดเบียนคนและสัตว์ เจตนารมณ์ของกุศลกรรมบทข้อนี้ต้องการให้ทุกคนรู้จักแก้ปัญหาโดยสันติวิธี เพราะการฆ่านั้นผู้ฆ่าย่อมเกิดความทารุณโหดร้ายขึ้นในจิตใจ ทำให้จิตใจเศร้าหมองและตนก็ต้องรับผลกรรมนั้นต่อไป เว้นจากการลักทรัพย์ คือไม่แสวงหาทรัพย์ในทางทุจริต ข้อนี้ต้องการให้ทุกคนทำมาหาเลี้ยงชีพโดยสุจริตชอบธรรม ซึ่งจะทำให้ใช้ทรัพย์ได้เต็มอิ่ม ไม่ต้องหวาดระแวงว่าจะมีใครมาทวงคืน เว้นจากการประพฤติผิดในกาม คือไม่กระทำผิดทางเพศ ไม่รู้อำนาจแก่ความกำหนัด เช่น การเป็นชู้กับสามีภรรยาคนอื่น การข่มขืน การฉุดคร่าอนาจาร ข้อนี้ต้องการให้ทุกคนมีจิตใจสูงขึ้น เคารพในสิทธิของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เว้นจากการพูดเท็จ คือไม่มีเจตนาพูดให้ผู้ฟังเข้าใจผิดไปจากความเป็นจริง ซึ่งรวมถึงการทำเท็จให้คนอื่นหลงเชื่อด้วย การเว้นจากการพูดเท็จหมายถึงไม่ยอมพูดคำเท็จเพราะเหตุแห่งตน กลัวภัยจะมาถึงตนจึงโกหก ไม่ยอมพูดคำเท็จเพราะเหตุแห่งคนอื่น รักเขาอยากให้เขาได้ประโยชน์จึงโกหก หรือเพราะเกลียดเขาอยากให้เขาเสียประโยชน์จึงโกหก ไม่ยอมพูดเท็จเพราะเห็นแก่อามิสสินจ้าง เช่นอยากได้ทรัพย์สินเงินทองสิ่งของจึงโกหก ข้อนี้ต้องการให้ทุกคนมีความสัตย์จริง กล้าเผชิญหน้ากับความจริงเยี่ยงสุภาพชน ไม่หนีปัญหาหรือหาประโยชน์ใส่ตัวด้วยการพูดเท็จ เว้นจากการพูดส่อเสียด คือไม่เก็บความข้างนี้ไปบอกข้างโน้น เก็บความข้างโน้นมาบอกข้างนี้ ด้วยเจตนาจะยุแย่ให้เขาแตกกัน ควรกล่าวแต่ถ้อยคำที่ทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี ข้อนี้ต้องการที่จะไม่ให้หาความชอบด้วยการประจบสอพลอ เว้นจากการพูดคำหยาบ คือไม่พูดคำซึ่งทำให้คนฟังเกิดความระคายใจ และส่อว่าผู้พูดเองเป็นคนที่มีสกุลต่ำ ข้อนี้ต้องการให้ทุกคนเป็นคนสุภาพชน รู้จักสำรวมวาจาของตน ไม่ก่อความระคายใจแก่ผู้อื่นด้วยคำพูด เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ คือไม่พูดเหลวไหล ไม่พูดพล่อยๆ สักแต่ว่ามีปากอยากพูดก็พูดไปหาสาระอะไรไม่ได้ แต่ พูดด้วยถ้อยคำที่มีสาระมีหลักฐาน มีที่อ้างอิงถูกกาลเวลา มีประโยชน์ ข้อนี้ต้องการให้ทุกคนมีความรับผิดชอบต่อถ้อยคำของตน ดังคำพระที่ว่าคนที่โกหกได้แล้ว จะไม่ทำความชั่วอย่างอื่นนั้นเป็นอันไม่มี เจริญพร
การประพฤติธรรม คือการประพฤติตามธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงสอน